ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางหุ้นรอบเช้าของเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ฉบับนี้เป็นแนวทางประจำวันที่ 12 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นเช้าวันนี้นิเคอิเช้า เจให้เด่นที่ 4 และ 3 ฟันที่ 4 ค่ะ 41 42 49 31 32 39 แนวทางหุ้นจีนเช้าเด่นที่ 6 และ 7 ฟันที่ 7 ค่ะ 64 65 60 74 75 70 แนวทางห้างเส็งเช้าเด่นที่ 4 และ 3 ฟันที่ 3 ค่ะ 47 48 40 37 38 30 แนวทางหุ้นไต้หวันเด่นที่ 6 และ 7 ฟันที่ 6 ค่ะ 72 79 70 62 69 60 แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ